To you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่าเลยพี่แก้ม
อธิษฐานเลย อธิษฐาน อธิษฐานเลย เร็ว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 จะได้แล้วเย้
เกิดพี่แก้ม
อันนี้คือของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
มันคืออะไรรู้ยัง
รู้แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะรู้ว่าเปิดออกมาแล้วมันคืออะไร
แม่โกหกหนูหรือเปล่า
อ่ะเปิดสิคะของขวัญวันเกิดอ่ะ
มันคืออะไรไม่รู้
พี่แก้ว
กล่อง
พี่แก้มหรือเปล่า
โอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ เปิดดูใกล้ๆสิ
แม่มันคือกล่องแม่เหรอ แม่เอาแม่ให้หนูทำไมอ่ะ
ว้าวผ้าแม่สวยมาก
เย้ขอบคุณค่ะ อ้าวขอบคุณค่ะ เออสีที่หนูอยากได้ใช่ไหม
มันคืออะไรเดี๋ยวดูสิ โอ้
เก็บได้
พี่แก้มเอารสช็อกโกแลตนะ
กินเลยลูกกินเลยค่ะ นี่คือไม่กินเค้กเด็กๆกินไอติมกัน โอเค
เอารสช็อกโกแลต
อ้าวพ่อไม่ได้ใช้เหรอ
พ่อจะใช้ทำไม
พ่อไม่ได้ใช้เหรอ
ก็ในเมื่อพ่อซื้อให้แก้มอ่ะ
อ้าวพ่อโกหกหนู
เออ โดนต้มจนเปื่อยครับ โดนต้มจนเปื่อย
อาวุธ